การใช้ข้อมูลเพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันรวมถึงการป้องกันปัญหาคอร์รัปชันที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยข้อมูลเนี่ยขนาดใหญ่ทําได้อย่างไรโครงการจะซื้อจะจ้างโดยผู้มีอำนาจคิดเองทําเองอยู่คนเดียวอันนี้โครงการพวกนี้ในอนาคตก็ต้องลดน้อยลงไปนะครับเพราะว่าประชาชนสามารถจะเข้ามามีส่วนร่วมมองเห็นการตั้งงบประมาณการใช้จ่ายงบประมาณเหล่านั้นไปตอบสนองความต้องการได้หรือไม่นะครับตรงนี้คือจุดสําคัญที่ เราอยากจะสร้างตรงนี้ให้เป็นพื้นที่เป็นแพลตฟอร์มที่คนรุ่นใหม่เข้ามาประชาชนทุกคนทุกเพศทุกวัยเข้ามามีส่วนร่วมได้ได้หมดนะครับก็ปี2564นี้นะครับก็ทางแอคก็ได้เปิดกิจกรรมใหม่ๆที่ดึงเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมในการพัฒนาพวก เทคโนโลยี Open Data ต่างๆนะครับที่เราจะใช้ฐานข้อมูลในการช่วยกันตรวจจับแล้วก็ป้องกันคอร์รัปชันในมิติต่างๆของภาครัฐแล้วก็รวมไปถึงการตรวจสอบการทำหน้าที่ของผู้ที่มีอำนาจในส่วนต่างๆที่ทำหน้าที่แทนประชาชนนะครับตั้งแต่ระดับในสภาไปจนถึงระดับท้องถิ่นก็ดีเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ว่าเราอยากจะได้เครื่องมือจากแนวคิดของคนรุ่นใหม่ นะครับว่าจะช่วยกันตรวจสอบกระบ,บวนการจะซื้อจัดจ้างการใช้จ่ายเงินงบประมาณของภาครัฐเนี่ยให้โปร่งใสได้อย่างไรปีนี้ก็น่าจะเรียกว่าเป็นปีที่ต่อเนื่องจากปีก่อนนะครับว่าแอคเราเปิดเรื่อง power of data มาแล้วว่าการใช้ข้อมูลเพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาทุจริตครอบชั้นรวมถึงการป้องกันปัญหาครอบชั้นที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด,ด้วยข้อมูลเนี่ยขนาดใหญ่ทําได้อย่างไรนะครับเราก็มีการพัฒนา Act AI มาแล้วนะครับแต่ปีนี้เราจะมาต่อยอด เอาฐานข้อมูลขนาดใหญ่เหล่านั้นเนี่ยมาแปลงผลออกมาด้วยเครื่องมือแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเข้ามาเสริมให้มันมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลแล้วก็สามารถจะใช้งานได้ง่ายโดยที่ลดภาระการใช้มนุษย์เข้ามาวิเคราะห์ปัญหาหรือมารวบรวมป,ปัญหาข้อมูลต่างๆนะครับตรงนี้เราก็พัฒนาร่วมมือกับหลายๆฝ่ายแล้วก็มีภาคีเครือข่ายพาร์ทเนอร์องค์กรทั้งภาครัฐเอกชนนะครับ แล้วก็รงมไปถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาร่วมกันหลายกิจกรรมเราเริ่มเปิดตัวเว็บไซต์ที่เรียกชื่อว่า Build Better Life นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เปิดเผยข้อมูลโครงการก่อสร้างพื้นฐานในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ในโครงการก่อสร้างขนาดเล็กย่อยๆขององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองถึงสามพโครงการที่เราเอาข้อมูลมาเปิดเผยโดยมีความร่วมมือกับกรมบัญชีการนะครับข้อมูลชุดนี้เรานำมาแปลงให้อยู่ในรูปแบบ Data Visualize นะครับซึ่งทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับคำถามก็คือว่าข้อมูลพวกนี้มันมีเยอะมากนะฮะถ้าเกิดเราเอามากลางเป็นหน้าเนี่ยคงยาวต่อกันหลายพันหน้าแต่พอเราใช้เทโนโลรีมาแปลงเรียบเรียงทำเป็นแดชบอร์ดที่ดูง่ายเป็นแมปปิ้ง เป็นแผนที่ให้ดูง่ายๆนะครับสามารถจะเลือกดูโครงการที่อยู่ใกล้ตัวท่านได้ผ่านตัวมือถือที่ท่านเปิดดูนะครับก็สามารถจะเห็นข้อมูลโครงการก่อสร้างที่อยู่ใกล้ตัวได้ไมาก่สุดคําถามคือเราทําเรื่องพวกนี้ไปทำไมใช่ไหมครับข้อมูลพวกนี้มันต้องเข้าถึงได้ง่ายอันนี้คือหลักการหนึ่งใน8ข้อของการทำ e n g o v e r n m e n t e n t a นะครับเราแปลงข้อมูลที่ยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบที่ง่ายที่สุดผ่านฟอร์แมตและรูปแบบ การเข้าถึงแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยที่สะดวกที่สุดกับประชาชนเรายึดการออกแบบจาก user experience เป็นหลักนะครับก็เน้นว่าประชาชนอยากทราบอะไรอยากเห็นอะไรจากข้อมูลต่าง,างๆแล้วก็จะสามารถเข้าถึงได้อย่างไรโดยไม่มีอุปสรรคในทางเทคโนโลยีเข้ามากีดกันนะครับตรงนี้เราก็ทะลวงข้อจำกัดเหล่านั้นให้แล้วก็เปิดออกมาเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์ c อ build better life ตัวนี้นะครับก็จะช่วยบอกเราได้ว่าข้อมูลโครงการก่อสร้าง ท้องถิ่นที่อยู่ใกล้บ้านท่านเนี่ยที่ท่านสามารถจะเข้าไปช่วยตรวจสอบทั้งในเชิงคุณภาพก็ดีหรือแม้กระทั่งรายงานสภาพปัญหาของงานก่อสร้างที่แล้วเสร็จว่าได้มาตรฐานคุณภาพงานก่อสร้างที่ควรจะเป็นหรือไม่รวมทั้งอาจจะรายงานหรือแจ้งได้ว่าโครงการก่อสร้างนี้ดูแล้วไม่น่าจําเป็นหรือว่าเกินความจําเป็นในท้องถิ่นท่านมันไม่ควรจะเอาเงินมาลงทุนก่อสร้างสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ควรจะไปทำอย่างอื่นแทนไหมอย่างเช่นบางที่อยากได้ถนนแต่กลับได้อาคารเลี้ยงเด็กอ่อนแทนตรงนี้ก็เป็นข้อมูลให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินภาษีในท้องที่ต่างๆเนี่ยก็ได้เห็นข้อ,อเท็จจริงนะครับว่าเงินภาษีที่ทจ่ายในแต่ละปีเนี่ยถูกนาไปใช้จ่ายที่ตอบสนองความต้องการของคนในท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวเว็บไซต์นี้ก็ยังถือว่าต้องพัฒนาต่อเนื่องนะครับทั้งในเชิงปริมาณข้อมูลเองก็ดีแล้วก็รวมไปถึง อ่าเทคนิคซึ่งอันนี้เราก็ถือว่าทําเป็นแพลตฟอร์มอันแรกที่ทําให้คนทั่วประเทศเนี่ยสามารถจะเข้ามาดูโครงการก่อสร้างใกล้บ้านตัวเองให้เดนมากที่สุดนะครับกิจกรรมที่สองที่เราทําปีนี้ก็คืออ่เราคิดว่าแอคทำคนเดียวก็คงไม่ไหวนะครับเราก็ไม่ได้มีทีมอ่ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเยอะขนาดนั้นนะครับรวมไปถึงทรัพยากรเราก็มีจํากัดเราก็เลยต้องกระโดดไปหาความร่วมมือกับอ่องค์กรที่ทําด้านเกี่ยวกับเทคสตาร์ทอัพต่างๆนะครับ โดยเราเริ่มริเริ่มคิดว่าเราควรจะต้องมีกิจกรรมที่เรียกว่าแอคตอนนะครับก็คือแผลงคำนะครับมาจากแฮกกตอนนั่นแหละครับแต่เราเอาคําว่าแอคเข้าไปใส่แทนในตอนต้นนะครับกิจกรรมนี้มุ่งเป้าก็คือเพื่อเพื่อระดมโปรต o ไทป์ไอเดียจากคนรุ่นใหม่เลยนะครับว่าถ้าท่านมีโอกาสได้เข้ามาใช้ข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อพัฒนาเครื่องมือในการตรวจจับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับดีเทค จุดเสี่ยงต่างๆได้เนี่ยท่านอยากจะทําอะไรบ้างนะครับมีรูปแบบไหนที่ท่านคิดว่าสามารถจะนําเข้ามาใช้ได้บ้างก็มีผู้ให้ความสนใจเนี่ยสมัครเข้ามาเยอะมากนะครับก็เรียกว่า500อกว่าคนนะครับเราคัดเหลืออยู่มาณ20ทีมนะครับใน20ทีมนี้ก็มีไอเดียที่น่าสนใจในรอบแรกที่เราดูแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเอาไปต่อยอดได้หลายเรื่องแต่ิงเรามีเวลาจํากัดเราก็เลยจำเป็นต้องตัดให้เหลือเพียง5ไอเดียที่เรานําเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วก็ นำไปสู่สามไอเดียที่ได้รับรางวัลนะครับถ้าสามารถมาประกอบร่างกันเพื่อช่วยในการตรวจสอบโครงการจะซื้อจะจ้างภาครัฐได้ในแต่ละมิตินะครับแล้วก็รวมไปถึงกระตุ้นให้เกิดการเปิดเผยข้อมูลงบประมาณรายจ่ายข้อบัญญัติของเทศบาลต่างๆนะครับรวมไปถึงการเบิกจ่ายเงินงบประมาณเนี่ยถ้าทำได้สำเร็จเนี่ยข้อมูลเหล่านี้จะอยู่ในรูปแบบท,ที่เรียกว่าเป็นดิจิทัลฟอร์แมต หมายความว่าอะไรหมายความว่าท่าไม่ต้องมานั่งไล่เปิด PDF ไฟล์ทีละหน้าทีละหน้าทีละหน่วยงานเพื่อดูและเทียบแล้วก็ต้องไปกรอกใน Excel แต่เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการคำนวณเสร็จสับให้เลยสามารถจะดูเทียบเคียงดูรายละเอียดได้หมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในหไอเดียที่เราจะทำอีกไอเดียหนึ่งที่อยู่ในห้าไอเดียนี้ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเครือข่ายความสัมพันธ์เชิง เพรายิของผู้มีอำนาจกับผู้รับเหมาผู้ประกอบการตรงนี้ก็จะมีการวิเคราะห์ต่อยอดมาจากฐานข้อมูลใน AI, AI. เพื่อให้เห็นว่าเออคือข่ายของคนเหล่านี้อาจจะมีความเสี่ยงนําไปสู่การทุจริตครอร์รัปชันในกระบวนการจะซื้อจะจ้างได้หรือไม่มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็รวมไปถึงเอาข้อมูลมาเล่าความจริงว่าปัจจุบันบริษัทที่เป็นเคือขายของนักการเมืองในระดับต่างๆเนี่ย ได้รับสัญญาสัมปทานสัญญาก่อสร้างสัญญาจะซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานภาครัฐนี่มากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกกันหนึ่งที่เป็นประโยชน์สําหรับประชาชนทุกคนนะครับเวลาท่านไปเข้าคูหาเลือกตั้งเนี่ยท่านก็คงดูข้อมูลตรงนี้ได้ก่อนว่าอืมเราควรจะโหวตสําหรับคนเหล่านี้ต่อไปหรือไม่นะครับเพราะว่าอ่าอาจจะได้บางพื้นที่บางจังหวัดเนี่ยอาจจะมีบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายหนึ่งเนี่ยผูกขาดเป็นตระกูลนักการเมืองท้องถิน่น ก่อสร้างถนนในจังหวัดมาตลอดแต่สุดท้ายแล้วดูเป็นยังไงครับในถนนในจังหวัดท่านใช้งานได้กี่ปีกี่เดือนเจ๊งครับกี่เดือนพังเป็นหลุมเป็นบ่ออันนั้นแหละครับมันคือสะท้อนถึงว่าคุณภาพงานก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามีการลดทอนสเปคเพราะว่าผู้รับเหมาก็ต้องกันเงินส่วนหนึ่งไปเป็นเงินทอนเพื่อให้ได้สัญญามาใช่ไหมฮะเพราะอันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งที่เราเห็นได้ด้วยตาเปล่าคอร์รัปชันเนี่ยคนชอบถามหาใบเสร็จนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ หาไม่ได้หรอกครับแต่มันจะหาได้ก็โดยการดูจากข้อมูลบ่งชี้หลายๆชุดมาประกอบกันนะฮะเราจะถึงจะเห็นว่ามันจะมเีเงื่อนงำอะไรบางอย่างที่สะท้อนออกมาให้เห็นมันจะมีลักษณะพฤติกรรมแพทเทลลิร์นรูปแบบบางอย่างที่เวลาคนจะทุจริตคอร์รัปชันในโครงการจัดซื้อจ้างมักจะทำกันซ้ำๆบ่อยๆเป็นยังไงอันนี้ข้อมูลจะบอกได้หมดนะครับรวมไปถึงการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังก็จะทำให้เราเห็น ผลลัพธ์ของโครงการก่อสร้างหรือโครงการจะซื้อจัจ้างที่ทําแล้วไม่เกิดประโยชน์ทําแล้วไม่ได้ใช้ทําแล้วทิ้งโครงการเหล่านี้แหละครับเป็นผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนแล้วสามารถจะตรวจสอบย้อนกลับผ่านชุดข้อมูลต่างๆที่มีเนี่ยเพื่อไปเช็คว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ข้อมูลเพื่อมาระบุว่าโครงการไหนมีความเสี่ยงเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้น ได้และอยู่ตรงไหนได้บ้างอันนี้เราใช้ฐานข้อมูลเป็นตัวดีเทคนะครับในส่วนของงานแอคตอนปีนี้นครับก็ต้องเรียนว่าเราได้รับความร่วมมือจากหลายๆองค์กรมากนะครับรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐหลายๆแห่งนะครับทั้งความร่วมมือกับสื่อมวลชนหลายแขนงนะครับในการช่วยกันโปรโมทประชาสัมพันธ์กิจกรรมแอคตอนไปยังกลุ่มคนรุ่นใหม่ซึ่งก็ทาให้หลายๆท่านนี้ได้รับทราบแล้วก็รวมถึงการตื่นตัวของคนรุ่นใหม่ในการแสดงแนวนคิด วิธีการแก้ปัญหาแบบใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้ก็หลายๆไอเดียเนี่ยก็นําไปสู่การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาแก้ปัญหาแบบเดิมๆที่เราเคยเจออยู่นะครับซึ่งแนวคิดเหล่านี้ก็มีการปรับปรุงต่อยอดในปีต่อไปนะครับอันนี้เราเราก็จะนําไปคุยกับทีมที่ชนะเลิศแล้วก็รวมไปถึงหาหาวิธีทางสนับสนุนนะครับเพื่อให้ไอเดียเหล่านี้ออกมาเป็นตัวเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับตอนนี้ก็ ห้าไอเดียทั้งหมดเนี่ยเราก็อยู่ระหว่างการพัฒนาต่อยอดอยู่นะครับก็เห็นว่าเออมีการตอบรับจากคนรุ่นใหม่มากขึ้นแล้วก็กระตือรือร้นที่อยากจะเข้ามาหากิจกรรมทําในเรื่องพวกนี้นะครับเพราะเขามองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสําคัญอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคนรุ่นใหม่ให้ค่านิยมเรื่องเอ่อความเสมอภาคความเท่าเทียมเรื่องความเป็นประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมเนี่ยอันนี้เป็นผมคิดว่าเป็นไอเดียโลจีหลักของคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสําคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นการ กระตือรือร้นลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิแล้วก็ผลประโยชน์ของตนเองในสังคมเนี่ยเรียกว่าคนรุ่นใหม่ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นพลเมืองที่มีความกระตือรือร้นสูงนะครับทั้งในแง่ของพลังงานเอเนจีแล้วก็ความกระหายที่อยากจะทําสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับเราจะเห็นได้จากงานหลายๆงานที่เราไปทําร่วมกับเครือ,ข,อข่ายกิจกรรมนึงที่เราทําในช่วงปลายปีที่เพิ่งจบไปเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ็มีเรื่องของการจัดทำเว็บไซต์การจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับเราเรียกเว็บไซต์บางก k o k Budgeting งานนี้เราได้ได้ความร่วมมือนะครับจากทีมพัฒนาหลายๆแห่งนะครับทั้ง Plus Up สยามแลบนะครับแล้วก็มีบริษัท Hand Social Enterprise แล้วก็แอคนะครับช่วยกันออกแบบแล้วก็ดีไซน์ตัวเว็บไซต์รวบรวมข้อมูลที่จำเป็นเนี่ยเพื่อน,นำข้อมูลเหล่านี้มาแสดงให้ทุกท่าน ที่เป็นเจ้าของเงินภาษีในเขตกรุงเทพมหาคนครได้เห็นว่าเงินงบป,ประมาณในแต่ละปีที่ตามแผนพัฒนากรุงเทพมหาคนครเนี่ยถูกนำไปใช้ใจ่ายอะไรบ้างในขณะเดียวกันท่านจะสามารถจะโบสแสดงความต้องการได้ว่าอยากให้เงินงบป,ประมาณเนียลงไปตอบสนองแก้ไขปัญหาพื้นฐานของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหาคอนครอย่างไรบ้างนะครับซึ่งเข้าใจว่าเร็วๆนี้จะมีผลสรุปของเรื่องพวก,พวกนี้ เปิดเผยออกมาบนโซเชียลมีเดียนะครับก็สามารถเดี๋ยวติดตามต่อได้ตรงนั้นเราก็จะเห็นว่า,าประชาชนเนี่ยสามารถจะกําหนดการใช้จ่ายเงินงบประมาณเนี่ยไปได้อย่างามีประสิทธิธภาพและประสิทธิธผลนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่จะทําให้ลดปัญหาคอร์รัปชันต้นทางโครงการจะซื้อจะจ้างโดยผู้มีอำนาจคิดเองทําเองอยู่คนเดียวอันนี้โครงการพวกนี้ในอนาคตก็ต้องลดน้อยลงไป ะครับเพราะว่าประชาชนสามารถจะเข้ามามีส่วนร่วมมองเห็นการตั้งงบประมาณการใช้จ่ายงบประมาณเหล่านั้นไปตอบสนองความต้องการได้หรือไม่นะครับตรงนี้คือจุดสําคัญที่เราอยากจะสร้างตรงนี้ให้เป็นพื้นที่เป็นแพลตฟอร์มที่คนรุ่นใหม่เข้ามาประชาชนทุกคนทุกเพศทุกวัยเข้ามามีส่วนร่วมได้ได้หมดนะครับแล้วเราอยากจะเก็บข้อมูลเหล่านี้เพื่อนําไปเสนอต่อคนที่มีความรับชอบใน หน่วยงานต่างๆนี่นำไปแก้ไขปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะครับแนวคิดนี้เราคงไม่ได้บอกว่าเราคิดเองอยู่ประเทศเดียวนะครับแต่ว่าสากลโลก็ทํามาหลายประเทศแล้วแล้วก็พิสูจแล้วว่ามันการเปิดเผยงบประมาณแบบมีส่วนร่วมและให้คนประชาชนเจ้าของพื้นที่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการกําหนดการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยมันช่วยลดทั้งคอร์รัปชันก็ดีแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลของการใช้จ่ายเงินงบประมาณเนี่ยไปตอบโจทย์ตอบปัญหา ของคนในพื้นที่ได้ดีมากขึ้นนะครับอันนี้ผมว่าเป็นกระบวนการการมีส่วนร่วมที่คิดว่าสังคมไทยในอนาคตอันใกล้นะครับคงจะต้องปรับปรุงไปในทางนี้นะครับแล้วก็ท้องถิ่นหลายๆแห่งเราก็เริ่มเห็นผู้แทนที่นําเสนอนโยบายเหล่านี้ออกมาบ้างแล้วนะครับก็คิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยสําคัญหนึ่งในการช่วยให้เกิดความโปร่งใสในการใช้จ่ายเงินงบประมาณในระดับท้องถิ่นต่อไปนะครับโดยส่วนตัว,วคิดว่าเราก็ใช้ อ่าทรัพยกริที่มีนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับก็คงไม่ได้อ่ลดลาวาศอกเลยนะครับความตั้งใจขนาดไหนเราก็ใส่เต็มร้อยกันทุกทุกงานนะครับแล้วก็เราคิดว่าแอคก็คงต้องอาศัยความร่วมมือนะครับแล้วก็การสนับสนุนจากทุกท่านต่อไปนะครับโดยเฉพาะประชาชนอย่างพวกเรานะครับเราก็มองเห็นว่าเออเรื่องพวกนี้ยังมีจุดให้ต้องขยายผลทําต่อเนื่องกันอีกนะครับเราคง จะปล่อยวางกันไม่ได้นะครับเพราะเรื่องการแก้ไขปัญหาอรรัปชันมันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลานะครับไม่สามารถจะแก้ไขกันได้แบบชั่วข้ามคืนนะครับอันนี้ก็ต้องอาศัยแรงอดทนแล้วก็มุมานะพอสมควรครับในการจะต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้นะครับทั้งนี้ผมคิดว่าปัจจัยชี้วัดความสําเร็จอันหนึ่งที่คิดว่าแอคหน้าสําเร็จในปีนี้ก็ Anti-Corruption Champion นะครับโดยดรต่อพัฒยมนานะครับหนึ่งในกรรมการบริหารองค์กรได้รับรางวัลน,นี้นะครับโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเพิ่งประกาศผลในวันที่9ธันวาที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลากรนะครับที่อยู่เบื้องหลังของแอคนะครับช่วยผลักดันการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันในหลากหลายด้านนะครับทั้งระบบ a อคเอไอดีนะครับ,รบ,บ, AI, ก,นะรบการพัฒนายเยาวชน School g o v e r n a n c e นะครับรวมไปถึงการทำงานวิจัยอีกมหาศาลนะครับในการช่วยให้สังคมไทยเห็นว่าการแก้ไขปัญหาครอร์รัปชันโดยใช้หลักวิชาการและ,ะการใช้ข้อมูลเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก็รวมไปถึงการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาครอร์รัปชันที่ถูกต้องนะครับผ่านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะครับ โดยมีนักวิชาการในเครือข่ายที่อาจารย์ต่อพันรู้จักนี่ก็เข้ามาช่วยหลายๆท่านนะครับเช่นอาจารย์ธานีเชวัตรเป็นต้นเหล่านี้นะครับเป็นบุคลากรที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้นะครับผมคิดว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าเออผลงานต่อต้านครอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นที่จับตาอยู่ในระดับสากลระโลกเลยนะครับเพราะถือว่ารัฐบาลอเมริกาให้ความสําคัญกับเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องการแก้ไขปัญหารครอร์รัปชันเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องของการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยที่ สารลฐอเมริกาให,ให้คุณค่าตรงนี้มากนะครับอันนี้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทําให้สถานการณ์ปัญหาครอบชั้นในบ้านเราเนี่ยอาจจะดูดีขึ้นในสายตาต่างประเทศนะครับถ้าเรามีบุคลากรที่ทํางานด้านนี้ได้การยอมรับจากนานาชาติมากขึ้นทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube YouTube p o d c a s t p o d b e a t และ s o u n d c l o u d พิมพ์ชื่อรายการ Act Now และในทวิสเตอร์และเว็บไซต์